สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ พามาตกปลาบ่อเหมาวันนะที่ อำเภอพร้าว เป็นบ่อปลารวมนะมีปลานิลยี่สก ปลาทับทิมแล้วก็มีจาระเม็ดนะฮะ วันนี้มากันสามคน กับพี่ชาติ เจ้าเก่าเอาถังน้ำแข็งวัดมาไหมวันนี้
เอามา
มาขนปลาที่นี่อีกแล้ว <laughs> กับ เซียนแอดนะฮะ วันนี้เซียนแอดมาบ่อเหมานานๆมาบ่อเหมากันทีนะ มาถึงที่นี่ทุกคน ลงเบ็ดกันหมดแล้วนะมาสาย ครับ เรามาตามดูนะฮะวันนี้เราจะขนปลาหรือขนน้ำแข็งกลับเหมือนทุกทีนะ <laughs> ครับผม ตอนนี้ปลานิลปลาเก็ด เงียบนะฮะลอง ลองมา ตามหาจาระเม็ดก่อน เหยื่อไส้เดือนเคลือบเหยื่อครอบจักรวาล ไป ดูไหม เห็นสวายอ่ะ พี่สุกอ๋อ ปกลางบ่อไปเลยฮะ ก็บักไก่นะ นี่เลยปิดเบรกสู้อ่ะ ปิดแน่นๆเรานอนเนี่ย ยิงปิดก็ได้นะ สายยืดอะไรกับมัน ปิดดีกว่า นี่จระเข้ครับ
แต่ละเม็ดกันนะ
โอ้ โอ้มาแห้งไอ้ฉันเอาขึ้นเอาขึ้นสายตัว ลงคำเดียวได้ไปไปเลย
ก็ลงล่างนะเฮ้ย
จระเข้ก่อน
ไม่หรอก
ไปแล้ว เออจระเข้นี่เหรอ
เอ้ยมานะ
มาแล้วจระเข้มีอยู่
แต่แต่ละเม็ดดีกว่า
ไปเลยเอาสวิง โอ้โทษนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออซุปปลาไหมเหรอ
แป๊บหนึ่ง
โอ้โห
โอ้เต็มปาก ไอ้ยา
กี่กุ้งอ่ะ
ประมาณ ปลากินไส้เดือนเลย <laughs> ปลาหมานมาแล้วอุ้ย
ไม่ได้มาวะ
มาแล้วฮะหนึ่งตัวอันนี้เราเตรียมแผนมาสำหรับจระเข้อยู่นะ โดนไปแล้วหนึ่งตัว เปลี่ยน ลงทันทีกินทันควันอ่ะ วางกันเดียวกำเดียวเลย จระเข้ กลางบ่อเลยครับ นู่นเลย พุ่งทันทีอะ <laughs> แป๊ดเลยอะ
กินดีกว่า
เปิดเปิดไปอ่อนลงไปกับ
จืนจืน
จืนกันใหญ่อะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไงเนาะ
เขาหนึ่งก็มีแล้วมันอยู่ที่บ่อนั้นโอ้นี่นะไปแล้วได้แล้วไปแล้วครับป่าซ้ายนะครับ ออกแล้วครับ ออกแล้ว ปลาจระเข้ เปลี่ยนสูตรละเปลี่ยนแผน ปลานิล ตัวใบใหญ่นะตัวเมื่อกี้นี่ อ่า
ว่า
จระเข้หนึ่งสี่ยุ สองละ ปลานิลไม่ไหนโมเอาจระเข้กันบ่
นี่ขอมือหน่อย
<laughs> ผมมีสองชุดแล้วนะไปค้นในในถังเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพอในถัง
ขำไม่รู้
ตกลงน้ำมันมีหัวละ แน่
ทำนู่นสามตัวไว้บ้าง
ไปมาแล้วเนาะ สามตัวใหญ่แล้ว โดนแล้ว โอ้มันสายนี่แหงเฮ้ยโอ้ใหญ่ ไปใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่
ซ้ายนะครับ
ไอ้ยา ไซส์มีไซส์มีไซส์นิดหน่อย ไม่เรียกเขาสวิงใหญ่นะ พ้นสวิง พ้นหวิงพ้นหวิง อ่านมา โอ้ใหญ่ใหญ่อันนี้ใหญ่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ตัวนี้มีไซส์ฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
น่าจะมีสองโลละ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปไกล
เปลี่ยนไกลโอเค เอ็ดเปลี่ยนไกล โอ้
กระจก
<laughs> มาแล้ว ปะปะปานยังมีแล้วไอ้เป็นได้ตัวหนึ่งกี่นี่ ปะปะปานเนี่ยไอ้ เป็นได้แก ไปแล้วนั่นไง เอาอู้กันปานสาย ปาขวา อัดมาพี่อัดมาปาขวานะครับ
ขวานะครับมาแล้วครับผม
ขวาเนอร์
ครับ ขวาแล้วครับ
มาเลยวิ่ง
คอมาแข็ง
อัดไป ข้ามหัวไปไปยืนให้อ่ะอัดอยู่กลางนี่ อืม เอี่ยเอาสวิงสวกปลาอีกอะ
โอ้อ่อน
ครับปลา คิดไปเองครับขอเบ็ดไปออนได้ไหมพี่
นั่งนะ
โด โด ป้อมเปิดเบรกกันแล้วนี่ฮะอัดเดี๋ยวเนาะ มันมีประการเบรกแล้วมา ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่อยู่ ใส่ใหญ่เฮ้ย หันสายใหญ่นี่หมดยอมไม่ได้ออกเลยอะ โอ้โหลอยเลย อัดลอยเลยฮะ อันนี้เป็นบอกว่ารุ่นแรก มีสามรุ่น สามรุ่นในบ่อไซส์นี้สองโล สองอัพ เดี๋ยวมีรางวัลปลาปลาใหญ่มีรางวัลปลารวม ขึ้นมาอีกตัวแล้วครับ ไปไปมามาความมันอยู่ที่ป่าจระเม็ดเลยนะ <laughs> กีบง้างอ่ะ เปลี่ยนกีบใหม่ก็ได้หรอ โอ้ยแดดสามหลังกินได้ของชาติลำเดียวนี่ อ่ายุ่งนะ โอ้ สุดยอด ไปแล้วครับ มือสวิงเอ้ไม่ไซหน่อย
ใกล้มันจะกินได้จ้า
อือ ย้อนมาย้อนมาใจย้อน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 นะดิ ต้องลือยิงลังกัน เด้อ โอ้ตัวน้อยเมื่อกี้นะ เดี๋ยวนะอ่า โอ้แดงไปเลย อันนี้จะละเม็ดคางแดงเนี่ย มันคู่แฝดกับหมอคางดำเนี่ยนะ ก็นะมากลาง <laughs> แดงไปลึงเนี่ย <laughs> ผมเก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนเลย <laughs> กี้ไม่เห็นอ่ะ อันนี้หรอ รอหน่อยอร่อยแน่วะ
ไปเลย แม่นพอ
ดอก เต็มปาก เต็มปากจังซี่ไม่หลอด อืม ตอนนี้ก็สิบโมงสี่สิบนะฮะ ผมได้อยู่สามตัวแล้วก็พิชาติสาม ส่วนเซียนแอดเซียนแอดเขารักษามาตรฐานเดิมนะไหนดูกระชังนะแอด <laughs> กระชังแห้งๆอยู่เลย ยังไม่ได้ลงน้ำเลย แอดเขานี่รักษาฟอร์มสม่ำเสมอนะฮะ <laughs> วันนี้ยังลังท้ายในทีมอยู่นะ ก็เดี๋ยว ดูว่าก่อนเที่ยงนี้จะมีสกอร์ไหมนะฮะ สำหรับเซียนแอด ไม่ จะเอาไปเป็นอันเดียวอะ จะเอาเป็นกระชังเดียวไปกะ
แม่นใช่แต่ทางเดียวเราเดี๋ยวไปถอกบนนู่นน่ะ
ได้กะซุกเข้าไปเลย เออซ้อนกันไปเลย ตอนนี้ก็เที่ยงเที่ยงครึ่งนะฮะ ปลารวมเราได้อยู่หกตัว ไซส์ก็มีตัวใหญ่อยู่สองนะฮะ ตอนนี้ต้องต้องเปลี่ยนแผนขนของเดี๋ยวจะไปบ่อเพื่อนผมนะที่แม่แตง แวะตีที่บ่อเพื่อนเพราะว่า ต้องพาเซียนแอดไปปลดล็อกก่อนนะ <laughs> เซียนแอดกระชังแห้ง ต้องพาเซียนแอดไปปลดล็อกก่อน เดี๋ยวต้องแวะกินข้าวกันก่อนนะฮะมาถึงที่นี่ต้องจัดเมนู เตี๋ยวควายนะฮะเดี๋ยวเราจะแวะกันที่นั่นนะ มาที่นี่ต้องลองนะฮะเตี๋ยวควายหนานแดง เป็นแลนด์มาร์คก๋วยเตี๋ยว บัฟฟาโล ครับผม
เอาอย่างมาม่าอย่าง
แม่
มาม่าควาย มันนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวควายหน่อย
มาม่าควาย
แม่ไป
เอา
มาม่ารสส้ม
พูดเลย
สดพาดราดซุป
ผมสั่งเล็กควายผัดละสุกไปแล้ว
แล้วก็เอ็นแก้วควาย รวมนะ สดพาดราดซุปเอาเส้นเล็ก
เส้นเล็กอะ เอ็นแก้วควาย
เอ็นแก้วควายกับสดพาดราดซุปรวมกันเลย
ไม่เอามา ไม่มาสองตรงนะ
โอเค มาแล้วครับสดพาดราดซุปนี่
สองถ้วย
ครับ
สุภาพกระเอ็น
ครับผม อันนี้ ของผม สดพาดราดซุปพร้อมเอ็นแก้วนะฮะ โอ้น่ากินมาก
นั่นพี่มาม่า
อ่า
ไม่กินกับพี่กิน
ตอนนี้เติมพลังกันก่อนเดี๋ยวไป เยื่อปลาที่หนองเพื่อนผมนะ <laughs> ไม่ได้ปลาก็ต้องเก็บผักอะไรสักอย่างกลับแล้ว <laughs> เบิ้ลสองนะฮะเอ็นแก้วล้วนๆอีกถ้วยหนึ่ง วัยกำลังกินกำลังนอน <laughs> อิ่มเรียบร้อย จัดไปสองจานฮะสองถ้วย <laughs> เน้นๆเลย หมดเกลี้ยงเลยก๋วยเตี๋ยวอร่อยฮะ
เตี๋ยวอะไร
อ่า ใครผ่านมาแถวนี้ก็มาแวะลองกันนะก๋วยเตี๋ยวควายน้ำแดงอร่อย สุดยอด ตามติดชีวิตเซียนแอดครับ วันนี้เขาต้องไข่แตก
ฮะปวดที่บางๆว่ะ
ไหน
ใจจี้ป่าที่ไหนพี่
โอ
ไม่วะ
้
จี้หอยครับ
กิ่งไม้แต่แต่มาป่าบ้างๆไอ้ลูก คุณนี่มันพูดไปเรื่อยนะคุณโป เอาเซียนแอด ยอมหรือยัง วันนี้ไม่ได้ป่านอนมารับแล้วเว้ย เสียแนทเขายังไม่ยอมนะ ผมพักก่อนละผม กินก่อนปลาแล้วครับ มาสวนเพื่อน
โดนจุละ
เพื่อนโปเพื่อนโปหลอกมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนนี้คนนี้อย่าเชื่อนะหลอกลวงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แตกให้หัว
บอกป่าตะเพียนไซโลป่ายมาจอมมันมีสักตัว
มันบอก
เอาเสียแนท ยอมแพ้แล้วเนาะ
ยอมแพ้ยอมแพ้วันนี้ยอมแพ้ครับ
วันนี้ยอมก่อนนะ ไม่ใช่วันของเสียแนท
ไปบอกเจ๋งเหรอ บอจริงเหรอ
ก็ของพวกเจนอย่างเงี้ยครับ
ขอพักมาเนาะ
อืม คิงนี่มันตึงนะ
นี่ฮะ แอดเขา วันนี้เป็นวันของผักครับ เสนแอดชูผักหน่อย
วันนี้ได้ครับได้เยอะเลย
นี่ไงได้เยอะกับผักครับผม ผักน้ำเต็มเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวไปยังไงอะกำพริก เดี๋ยวนี่ฮะผลงานเซียนแอดวันนี้ฮะ
ได้เยอะเลยครับ
ได้เต็มเต็มครับได้หอบกลับเลยฮะ ผักน้ำ
ตัวงามๆทั้งนั้นครับ
อ้วนๆเลยฮะ
อ้วนตับเลย
ผักน้ำ <laughs> หลังจากนี้เซียนแอดต้องไปหาตกปลาบำบัดจิตก่อนนะ
หลายโลครับหลายโล
<laughs> วันวันนี้พลาดเป้าไป โอเค อย่างน้อยก็ได้ผักไปแกงฮะ
ขางน้ำแข็ง
โอเควันนี้ ก็สรุปการมาตกปลาบ่อเหมาที่อำเภอพร้าวนะฮะได้ปลาอยู่ หกตัวปลาจาระเม็ดนะ
เอออุ้ยมะอุ้ยมะแอดอุ้ยมะ
ไซส์โลกว่า
อาจารย์แอดอุ้ยมะ
สามตัว ไซส์สองโลกว่าอีกสองตัวนะก็ถือว่ามีมีผลงานนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ยัง ไม่ตามเป้าที่เราคิดไว้นะเพราะว่า จากที่เราดูเขารีวิวเนี่ยปลามัน เยอะมากนะฮะ แต่วันนี้ ไม่ถึงครึ่งวันก็
เก่งก้า
นักตกปลาก็กลับไปแบบ เกินครึ่งนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ
อันนี้อย่างอย่างน้ำเดือด
โอกาสหน้าจะไปตกปลากันที่ไหนก็ติดตามกันต่อครับผม ขอบคุณครับ